หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา
สวัสดีครับกลับมาติดตามฟังข่าวกันต่อนะครับในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันศุกร์ที่
บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
19 กรกฎาคม 2567 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้ครับติดตามความคืบหน้าของการเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เริ่มต้นหลังแรกนะครับไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างของหน่วยครับในการเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ โดยเข้าไปปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาบ้าน พื้นบ้าน ฝาบ้าน และห้องน้ำ ซึ่งผลของการปฏิบัติงานแล้วเสร็จ 100% ครับ ณ บ้านของนางสาวจำปีชลิตาพิรพาสบ้านเลขที่ 10/6 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปต่อที่หลังที่2นะครับเป็นความรับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลชุดช่างของหน่วยนะครับในการไปซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ของตำบลแซอจำนวนหนึ่งหลังครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 95% ณ บ้านเลขที่ 299 หมู่ที่ 2 ตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ทั้งหมดเป็นข่าวประจำวันนี้นะครับในการเข้าไปซ่อมแซมบ้านกับผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา